สอนวาดแพนด้าง่ายๆสไตล์ปัน คลิปนี้นะคะปันจะใช้ดินสอสีดำนะคะ ในการวาดนะวาดมาแบบนี้ได้เลยนะคะ มีหูแล้วก็มีหน้าปุกปุยแบบนี้ แล้วก็ทำตรงตาไว้คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถมสีดำลงไปนะคะ ปากก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เริ่มถมสีดำนะคะ บริเวณหูทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้เลย กล้องจะสั่นๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าใช้การขยี้นะ แล้วก็ระบายตรงจมูกนะคะ ตรงตาก็จะทำแบบนี้มาก่อน แล้วก็ทำให้เหลือสีขาวด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายรอบๆ โดยการเหลือขอบสีขาวๆไว้เล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย ปื๊บแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำตรงคางนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เติมแก้มแดงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับแพนด้าของเรานะ ปันจะเติมปากแดงเข้าไปด้วยเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า